สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Adam Story ใครที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับก่อนอื่น ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องของเรา โดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารับชมการสปอยกันได้เลย
สำนักดั้งเดิมปรากฏตัวในการแข่งขันต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณและสมาชิกทุกคนได้ปลุกศิลปะการต่อสู้ของพวกเขาเป็นครั้งที่สองแต่ถูกฮั่วหวี่เฮ้าทุบตีจนบาดเจ็บสาหัสและเกือบเสียชีวิตทันทีหลังจากการต่อสู้รอบก่อนรองชนะเลิศในการแข่งขันด้วยจิตวิญญาณสำนักถังยินดีต้อนรับศัตรูที่ทรงพลังอีกครั้งจากสำนักดั้งเดิมเดิมทีฮั่วหวี่เฮ้าและคนอื่นๆได้รับข่าวเมื่อการแข่งขันด้วยจิตวิญญาณเริ่มต้นขึ้นนอกเหนือจากการมีส่วนร่วมของปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายจากลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์คนที่แข็งแกร่งของสำนักดั้งเดิมก็มาด้วยอย่างไรก็ตามพวกเขามาสายในการแข่งขันพวกเขาจึงไม่เคยเห็นทีมที่มีวิญญาณยุทธประเภทร่างกายปรากฏตัวในสนามการต่อสู้ซึ่งทำให้พวกเขาสงสัยว่ามีคนจากสำนักดั้งเดิมอาจซ่อนตัวอยู่ในทีมใดทีมหนึ่งสิ่งนี้ทำให้ฮั่วหวี่เฮ้าหวาดกลัวที่จะละทิ้งพวกเขาเนื่องจากปรมาจารย์วิญญาณทุกคนของสำนักดั้งเดิมมีจิตวิญญาณการต่อสู้ของร่างกายที่ทรงพลังและสำนักดั้งเดิมยังมีวิธีลับของการปลุกพลังวิญญาณในครั้งที่สองของวิญญาณร่างกายซึ่งทำให้ปรมาจารย์วิญญาณของสำนักดั้งเดิมเป็นการปลุกครั้งที่สองของวิญญาณการต่อสู้ระดับต่ำสุดจะเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขาความแข็งแกร่งคือ 30% และการเพิ่มขึ้นสูงสุดจะเป็น3ครั้งนี่คือสาเหตุที่ฮั่วหวี่เฮ้าและคนอื่นๆกลัวสำนักดั้งเดิมจนกระทั่งหลังจากการแข่งขันต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในที่สุดสำนักถังก็ได้พบกับผู้คนของสำนักดั้งเดิมปรากฏว่าพวกเขาซ่อนตัวอยู่ในทีมสำนักปีศาจหิมะจากจักรวรรดิเทียนฮุนเป็นเพราะพลังของจิตวิญญาณการต่อสู้ของร่างกายหลักที่ทำให้สำนักปีศาจหิมะสามารถเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้อย่างง่ายดายในการต่อสู้ระหว่างสำนักถังและสำนักปีศาจหิมะนั้นบุคคลแรกจากสำนักปีศาจหิมะที่ลงต่อสู้คือระดับที่60จักรพรรดิวิญญาณวิญญาณยุทธร่างกายหลักชายผู้แข็งแกร่งหวังหยานเฟิงเขามีสองแขนและจิตวิญญาณการต่อสู้ดังเดิมของเขาถูกปลุกขึ้นเป็นครั้งที่สองแม้ว่าจะเป็นเพียงการตื่นขึ้นครั้งที่สองของระดับทองแดงก็ตามแต่พลังการต่อสู้ของเขาก็เพิ่มขึ้น 60% แต่ถึงกระนั้นสมาชิกในทีมก็ยังไม่กล้าที่จะดูถูกความแข็งแกร่งของสำนักถังเพราะพวกเขา ได้เห็นด้วยตาของเขาเองว่าหวังตงเอ๋อจากสำนักถังผู้ครอบครองจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ดีที่สุดในใต้ล่าขอนห้าวเทียนสามารถต่อสู้อย่างหนักกับอาวุธของหวังซิ่วเอ๋อออกมังกรทองที่แข็งแกร่งที่สุดดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะพบกับหวังตงเอ๋อทันทีที่เข้ามาในสนามการต่อสู้เมื่อเขาเห็นว่าคนแรกจากสำนักถังที่เข้ามาในสนามคือฮั่วหวี่เฮ้าในที่สุดเขาก็หายใจด้วยความโล่งอกเพราะความแข็งแกร่งของฮั่วหวี่เฮ้าอยู่ในระดับราชาแห่งวิญญาณเท่านั้นและเขายังเป็นคนพิการอีกด้วยที่สามารถใช้ได้เพียงมือเดียวหวังหยานเฟิงเขามั่นใจว่าเขาสามารถเอาชนะฮั่วหวี่เฮ้าด้วยการฝึกฝนระดับที่ 60 ของเขาแต่เมื่อการต่อสู้ระหว่างทั้งสองเริ่มต้นขึ้นสมาชิกของสำนักดั้งเดิมจะสามารถเอาชนะฮั่วหวี่เฮ้าได้เขาค้นพบว่าฮั่วหวี่เฮ้าไม่ได้อ่อนแออย่างที่เขาคิดเขาไม่ได้คาดหวังว่าฮั่วหวี่เฮ้าซึ่งเป็นปรมาจารย์วิญญาณประเภทควบคุมสำนักดั้งเดิมไม่คิดว่าเขาจะสามารถใช้อาวุธที่ทรงพลังได้จริงทักษะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฮั่วหวี่เฮ้าใช้คือมารราชาครองพิภพที่สอนโดยราชทินานามพรหมยุทธ์มู่เอินเพื่อที่จะเอาชนะฮั่วหวี่เฮ้านั้นหวังหยานเฟิงใช้การปลุกจิตวิญญาณการต่อสู้ในร่างกายของเขาในระดับทองแดงเพื่อเพิ่มพลังการต่อสู้ของเขาทันทีเป็น 60% แต่เขาก็ยังคงไม่ใช่คู่ต่อสู้กับฮั่วหวี่เฮ้าและถูกฮั่วหวี่เฮ้าทุบตีผู้ตัดสินเขาต้องเปิดใช้งานโล่ที่อยู่ยงคงกระพันเพื่อช่วยชีวิตของเขาฮั่วหวี่เฮ้าใช้กรงเล็บหมีทองคำเข้มเพื่อเจาะเกาะโล่ที่อยู่ยงคงกระพันโดยตรงหวังหยานเฟิงโกรธมากจากนั้นเขาก็เปิดใช้งานการเคลื่อนไหวที่ทรงพลังที่สุดของเขาและฝ่ามือทองแดงขนาดใหญ่คู่หนึ่งก็เข้ามาหาฮั่วหวี่เฮ้าเขาคิดว่าฮั่วหวี่เฮ้าจะไม่สามารถทนต่อการโจมตีของฝ่ามือเหล่านี้ได้แต่เขาไม่เคยคาดหวังเลยว่าในขณะนี้ฮั่วหวี่เฮ้าจะมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาตามด้วยบางสิ่งที่แปลกๆฉากหนึ่งปรากฏขึ้นและเขาพบว่าเขาได้แลกเปลี่ยนตำแหน่งกับฮั่วหวี่เฮ้าและฝ่ามือขนาดใหญ่ก็ตบเขาโดยตรงในขณะที่เขากำลังจะหลบหนีหวังหยานเฟิงถูกฝังอยู่ใต้ทักษะวิญญาณของเขาเองและโชคดีที่ผู้ตัดสินดำเนินการทันเวลาเพื่อช่วยเขาเหตุผลที่ฮั่วหวี่เฮ้าสามารถเปลี่ยนตำแหน่งกับหวังหยานเฟิงได้ก็เพราะเขาใช้ทักษะการเปลี่ยนตัวของสวีซานซือเหตุใดฮั่วหวี่เฮ้าถึงมีทักษะของสวีซานซือสำหรับทักษะนี้เป็นเพราะทักษะจิตวิญญาณที่ 5 ของฮั่วหวี่เฮ้าการสืบพันธุ์ทางจิตวิญญาณสามารถคัดลอกทักษะวิญญาณของผู้อื่นและจัดเก็บได้อย่างถูกต้องฮั่วหวี่เฮ้าคัดลอกฉวนหมิงสับเปลี่ยนของสวีซานซือจากนั้นในการแข่งขันครั้งที่2สำนักปีศาจหิมะได้ส่งคนคนหนึ่งเป็นถึงจักรพรรดิวิญญาณ6วงแหวนเช่นกันพร้อมน่องวิญญาณการต่อสู้ของร่างกายมาลงต่อสู้อีกครั้ง ในนัดนี้ฮั่วหวีเฮาใช้ทักษะโล่สะท้อนชีวิตที่ได้รับจากหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเหมิงที่กลายเป็นวิญญาณและเขาเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายหลังจากที่สำนักปีศาจหิมะเห็นว่าฮั่วหวีเฮาเอาชนะคนสองคนติดต่อกันพวกเขาก็ได้ส่งคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทีมของพวกเขาในขณะนี้หลงเยียเทียนปรากฏตัวขึ้นหลงเยียเทียนนั้นเป็นอัจฉริยะที่ดีที่สุดของสำนักดั้งเดิมเขาได้มาถึงอาณาจักรวิญญาณเจ็ดวงแหวนแล้วตั้งแต่เขาอายุยังน้อยและยังเป็นผู้สืบทอดของสำนักดั้งเดิมในรุ่นต่อไปอีกด้วยด้วยทักษะและจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขามีการอัปเดตการตื่นขึ้นครั้งที่สองเป็นการปลุกพลังระดับเงินอันทรงพลังที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้ได้ทันที 100% เมื่อเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์มีความเป็นไปได้สูงที่เขาสามารถทำได้การปลุกจิตวิญญาณการต่อสู้ให้ถึงระดับทองสามารถเพิ่มพลังการต่อสู้ของเขาได้ถึง3ครั้งทันทีที่หลงเอเทียนปรากฏตัวในที่เกิดเหตุเขาก็ได้แสดงแรงผลักดันและความกดดันที่แข็งแกร่งสิ่งนี้ทำให้ฮั่วหวีเฮากากเลือดออกมาแต่ฮั่วหวีเฮาบังคับให้เขาระงับมันจนกระทั่งหลงเยเทียนหันกลับมาความกดดันอันทรงพลังค่อยๆหายไปในขณะนี้ฮั่วหวีเฮาได้ตระหนักว่าหลงเยเทียนนั้นอาจเป็นคนที่เขาพบซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดหลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นฮั่วหวีเฮาเป็นผู้นำในการใช้พลังจิตในการโจมตีแต่ถูกหลงเยเทียนระงับไว้ได้อย่างง่ายดายโดยไม่คาดคิดในเวลานี้หลงเยเทียนเปิดใช้งานวงแหวนวิญญาณและทำให้ผู้ชมตกใจโดยตรงเมื่อพบว่าหลงเยเทียนกลายเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวนเขาเป็นมหาปราชญ์วิญญาณคนที่สองในการแข่งขันต่อสู้วิญญาณนี้นอกเหนือจากเสี่ยวหงเฉินและวงแหวนวิญญาณของเขานั้นเหนือกว่าผู้ที่ทรงพลังที่สุดในการแข่งขันต่อสู้วิญญาณและมีวงแหวนวิญญาณที่ดีมีวงแหวนวิญญาณ7วงสีเหลือง1วงสีม่วง2วงและวงแหวนวิญญาณที่4ของเขานั้นเป็นวงแหวนวิญญาณหมื่นปีแล้วเสี่ยวหงเฉินไม่น่ากล่าวถึงต่อหน้าหลงเยียเทียนเลยเขาทำงานอย่างหนักเพื่อปรับปรุงอาณาจักรของเขาแต่เสี่ยวหงเฉินนั้นใช้ยาเพื่อบังคับให้อัปเกรดเป็นระดับมหาปราชญ์วิญญาณเมื่อฮั่วหวีเฮาเห็นหลงเยียเทียนพร้อมกับวงแหวนวิญญาณ7วงเขาจึงเข้าใจว่าทำไมหลงเยียเทียนจึงมีพลังกดขี่ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ในขณะนี้แม้ว่าฮั่วหวีเฮาจะอยู่ที่ระดับวงแหวนวิญญาณที่5เท่านั้นแต่เขาก็มีทักษะการต่อสู้ที่ทรงพลังอย่างยิ่งซึ่งทำให้หลงเยเทียนประหลาดใจเพื่อจัดการกับฮั่วหวีเฮาหลงเยเทียนในระดับเงินของเขาการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณการต่อสู้ของร่างกายฮั่วหวีเฮาเผชิญหน้ากับหลงเยเทียนซึ่งพลังการต่อสู้เพิ่มขึ้นถึง 100% เขาหยิบอาวุธลับของสำนักถังออกมาซึ่งเป็นอาวุธลับระดับกลางของสำนักถังพิษในอาวุธลับชิ้นที่3ราชาแห่งนรกแม้แต่ราชชินนามพรหมยุทธ์ก็ยังไม่สามารถต้านทานได้ในอดีตเมื่อ TangSan หยิบราชาแห่งนรกออกมาครั้งแรกเขาก็สังหารมหาปราชญ์วิญญาณระดับที่70ได้ทันทีแต่ตัวที่ฮั่วหวีเฮาใช้นั้นมันไม่ใช่เวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบมันแค่ก้าวร้าวและไม่เป็นพิษเขาไม่มีเวลาเพราะฮั่วหวีเฮาไม่มีเวลาที่จะผสมสมุนไพรที่มีพิษร้ายแรงการโจมตีดังกล่าวยังทำให้หลงเยียเทียนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ในขณะนี้ฮั่วหวีเฮาก็ได้ใช้พลังวิญญาณของเขาหมดลงและไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไปเขาทำได้เพียงยอมรับความพ่ายแพ้เท่านั้นจากนั้นการต่อสู้แบบทีมระหว่างสำนักถังและสำนักดั้งเดิมก็เริ่มต้นขึ้นวิญญาณยุทธคู่แฝดของสำนักดั้งเดิมปรากฏตัวขึ้นและทำให้สำนักถังต้องต่อสู้กันเองแต่พวกเขาเกือบจะถูกฮั่วหวีเฮาสังหารด้วยค้อนผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดหลงเยียเทียนเข้ามาในที่เกิดเหตุฮั่วหวีเฮาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องนำอาวุธลับของสำนักถังออกมาและทำให้หลงเยียเทียนได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกครั้งด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวฮั่วหวีเฮาก็ใช้พลังวิญญาณของเขาจนหมดและแทนที่เขาด้วยสวีซานซือที่เป็นจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนแต่เขายังคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามอย่างหลงเยียเทียนสวีซานซือขึ้นมาบนเวทีเพียงเพื่อใช้พลังวิญญาณของเขาแต่การตื่นขึ้นระดับทองของหลงเยียเทียนเขาปลดปล่อยการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดแต่สวีซานซือที่มีไหวพริบเปิดใช้งานชวนหมิงสับเปลี่ยนตำแหน่งในขณะนี้โดยสลับตำแหน่งระหว่างเขาและผู้ตัดสินทำให้ราชทินานามพรหมยุทธ์เจิงจ้านสามารถสกัดกั้นการโจมตีให้เขาได้แต่ตัวเขาเองกลับริเริ่มยอมรับความพ่ายแพ้ของหลงเยียเทียนสภาพอากาศพังทลายลงการโจมตีที่รุนแรงที่สุดของเขาใช้พลังวิญญาณเกือบครึ่งหนึ่งของเขาแต่ท้ายที่สุดก็โดนผู้ตัดสินหลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วเขาจึงตัดสินใจเริ่มการต่อสู้แบบทีมโดยตรงในการต่อสู้แบบทีมนี้เจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ได้เข้าร่วมการต่อสู้แบบกลุ่มด้วยคู่ต่อสู้จากสำนักดั้งเดิมบนสนามเพราะหนึ่งในนั้นได้รับบาดเจ็บในการแข่งขันเดี่ยวครั้งก่อนฮั่วหวีเฮาก็ถูกทุบตีจนเสียพลังการต่อสู้ทั้งหมดแต่ถึงกระนั้นพลังการต่อสู้ของทั้ง6คนนั้นก็แข็งแกร่งมากเพราะพวกเขาทั้งหมดเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่มีจิตวิญญาณการต่อสู้ของตัวเองยิ่งไปกว่านั้น3คนยังเป็นการตื่นขึ้นครั้งที่2ของจิตวิญญาณการต่อสู้ระดับเงินและระดับต่ำสุดคือการตื่นขึ้นของระดับทองแดง ในบรรดา6คนในสำนักดั้งเดิม คนหนึ่งคือปรมาจารย์วิญญาณที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้คู่ เธอคือเจ้าหญิงของจักรวรรดิเทียนฮุน เว่ยน่าซึ่งเป็นวิญญาณการต่อสู้ตัวหลักด้วยวิญญาณการต่อสู้ตัวแรกของเว่ยน่าที่ตื่นขึ้นมาในระดับเงิน คือวิญญาณการต่อสู้แห่งการรักษา ดอกบัวหิมะ ซึ่งมีพลังการรักษาอันทรงพลัง จิตวิญญาณการต่อสู้ที่สองที่มีพลังการรักษา คือจิตวิญญาณการต่อสู้ของร่างกายหลัก สมอง และจิตวิญญาณการต่อสู้ทางจิตวิญญาณของฮั่วหวีเฮาเป็นระบบจิตวิญญาณทางจิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด วงแหวนวิญญาณของเขาไม่ได้ท้าทายสวรรค์เหมือนกับของฮั่วหวีเฮาที่ครอบครองหนอนไหมน้ำแข็งอายุ1 ล้านปี ซึ่งเป็นวงแหวนวิญญาณแห่งปัญญา แต่ในขณะนี้วิญญาณการต่อสู้สมองของเว่ยน่าได้ถูกเพิ่มเข้ามาแล้ว ด้วยการเพิ่มวงแหวนวิญญาณหมื่นปีสีดำ6วง เธอยังคงทรงพลังมาก ด้วยความช่วยเหลือจากศิลปะการต่อสู้ทางสมองของเธอ หลงเยียเทียน สามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำ เช่นเดียวกับการแบ่งปัน การตรวจจับจิตของฮั่วหวีเฮาแต่ฮั่วหวีเฮาสามารถช่วยเหลือผู้คนได้หลายครั้ง ในเวลาเดียวกัน หลงเยียเทียนที่สามารถช่วยเหลือคนเพียงคนเดียว ในการต่อสู้กับอวตารวิญญาณ การต่อสู้ของเขานั้นแข็งแกร่งเกินไป แม้ว่าเขาจะเป็นคนแรกก็ตาม เพื่อจัดการกับหลงเยียเทียนฮั่วหวีเฮาและหวังตงเอ๋อได้เปิดใช้งานทักษะการรวมจิตวิญญาณการต่อสู้2ครั้งติดต่อกัน ขั้นแรกพวกเขาใช้ถนนทองคำเพื่อโจมตีหลงเยียเทียน เพื่อให้สถานะร่างกายที่แท้จริงของหลงเยียเทียนได้รับการปลดปล่อยและใช้ค้อนจักรพรรดิแห่งสวรรค์ ทักษะการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ ในขณะนี้ฮั่วหวีเฮากำลังถือค้อนห้าวเทียนขนาดใหญ่และทุบมันโดยตรงที่หลงเยียเทียน หากหลงเยียเทียนถูกตีด้วยค้อนนี้ เขาจะต้องเสียชีวิตอย่างไม่ต้องสงสัย เว่ยน่ารู้สึกหวาดกลัวเมื่อเธอเห็นฉากนี้ เพราะหลงเยียเทียนไม่เพียงแต่เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นน้องของสำนักดั้งเดิมเท่านั้น แต่เขายังเป็นคู่หมั้นของเว่ยน่าอีกด้วย เมื่อเธอเห็นคู่หมั้นของเธอกำลังจะเสียชีวิต เว่ยน่าคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว นี่คือระดับที่ 4 ของจิตวิญญาณการต่อสู้ ทักษะวิญญาณ วิญญาณหญิงที่ร้องคร่ำครวญ เป็นการโจมตีทางจิตและการโจมตีด้วยเสียง เสียงคำรามนี้ทำให้ทุกคนอดไม่ได้ที่จะปิดหู แม้แต่เพื่อนร่วมทีมของสำนักดั้งเดิมก็ได้รับผลกระทบระดับวงแหวนไม่สามารถต้านทานได้ และเลือดสามารถไหลออกมาเต็มปากได้ อย่างไรก็ตาม ทักษะนี้ไม่ได้ผลกับฮั่วหวีเฮาและเว่ยน่า เขาเห็นว่าคู่มั่นของเขากำลังจะเสียชีวิตในขณะนี้ จิตใจของเว่ยน่าว่างเปล่า เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ถูก แต่ฮั่วหวี่เฮายังคงแสดงความเมตตาจักรวรรดิเทียนฮุน เจ้าชาย และเจ้าหญิงในอนาคต ผู้สืบทอดตำแหน่งของสำนักดั้งเดิมในอนาคต นอกจากนี้จักรวรรดิเทียนฮุนยังเป็นลูกค้ารายใหญ่ของสำนักถัง เพื่อบรรลุข้อตกลงกับจักรวรรดิเทียนฮุนฮั่วหวี่เฮาจะไม่สังหารหลงเอียเทียน หลังจากที่หลงเอียเทียนถูกกำจัดออกไป สมาชิกที่เหลือของสำนักดั้งเดิมก็ไม่สามารถแข่งขันกับสำนักถังได้ สำนักถังเอาชนะสำนักดั้งเดิมได้ หลังจากได้รับชัยชนะครั้งแรกในรอบก่อนรองชนะเลิศ พวกเขาก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ ถัดไปสำนักถังจะเผชิญหน้ากับทีมสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังยิ่งกว่า
ขอบคุณครับสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ